ใครที่ดูแลร่าง ไม่มีพุทธมึงก็ไม่พุทธกู ตายขอบใจที่ดูแลร่าง เอาแก้วเดียวนะพอแล้วนะ ขอจะกลับไปเพื่อนเซลล์ก็ได้ ได้ ถวายเจ้าภาพพ่อพระร่วงไว้เชษฐาพ่อสักหน่อย เอาน้ำ ใส่พานไปใส่พาน ใส่พานไป
ธรรมบูชา มหาปัญญาปัญโยเปรสังฆบูชามหาโภควโหติโลกนาทังอภิโปชยามะข้าแต่พระภูมิเจ้าที่แม่นางพระธรณีเจ้าทางเจ้าของที่เจ้าของทางแต่เก่าแต่ก่อนแต่ดั้งแต่เดิมพระภูมิชัยมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วขอบเขตจักรวาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งห้าคโลคลีจะได้ประกอบพิธีตีคลีเสียงทายลูกกระปังหา สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมราศีของบุญญาบารมีครูบาอาจารย์ทุกศาสตร์ทุกแขนงจงมาชูช่วยชูชุบอุปถัมภ์ข้าพระพุทธเจ้าจะประกอบการตีคลีให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์สรรพสิ่งเสนียดจันไรตีคลีครั้งใดก็ขอให้ลูกมะพร้าวหรือลูกกระปังหาแตกกระจัดกระจายไปในบันดลด้วยฤทธิ์เดชาพลังอำนาจปาฏิหาริย์จงมาบังเกิดเปิดยังมณฑลพิธีสถานด้วยเทียนพระเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังอาหังชนามิพระธัมมังอาราธนานังอาหังชนามิพระสังฆังอาราธนานังอาหังชนามิ สัมพุทโธทิปทังเศโธนิสินโนเจวมัชชิเมโกทัญโย บุพภาเคจะอาคเนเยจกัสสโปสารีปุตโตจะทักขิเน หรติเยอุบารีจะปัจฉิเมปิจะอานันโทภายเพจะขวัมปติโมคคัลลาโนจะอุตริอิสาเนปิจราหุโรอิเมโคมังคลาพุทธาสเพอิทาปฏิทิตาวันทิตาเตจะอัมเหหิสการเรหิจะปูชิตาเอเตสังอานุภาเวนัสพโสธีพระวันตุโน โอมศรีสิทธิชัยโตธรรมวรนาถคือข้าพระบาทจะขอก้มเกล้าดุษฎีโยกรชุรีก้มไหว้ปไตยพบพอนันข้าจะขออภิวานก้มเกล้าเกสีไหว้คุณพระพุทธเจ้าลำเลิศในโอกสงสารลูกจะขอย่อกรนมัสการไหว้คุณพระธรรมอันรุ่งเรืองชายมือลูกปนมถวายไหว้คุณพระทรงเจ้าทวนทุกพระองค์ด้วยใจจำนงอันบวรลูกจะขอพรต่อคุณบิดรมารดาทั้งครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนจะขอพรอนันต์ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์อันมากจงมาประสิทธิดังมณฑลพิธีกรรมณบัดนี้เถิดพระเจ้าข้าคณะท่านครูปีพาทพ่อครูใหญ่สมบัติสอนนารายบรรเลงเพลงรับพระ วัดเคล้าตาเคลา หลวงพ่อโตแห่งวัดบางพลีขอบุญญาบารมีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนาฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้บุญบารมีจังหวัดนครปฐมบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งห้าคลูคลีขอกราบอาราธนา อัญเชิญต่อพระองค์ได้เสด็จลงเป็นองค์ประธานไหว้หลวงพ่อเพชรจังหวัด พิจิตรไหว้หลวงพ่อพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกขอบุญญาบารมีมาปกเกตเกษาคุ้มเกล้าเกษาข้าพระพุทธเจ้าทั้งห้าครูคลีจะประกอบทำพิธีให้มีแต่ความสุขความเจริญจะประกอบกิจสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทิน อา นาเม เอ ตังสาเม ตาพระ ทัล ตา อา มิเคตระติตาปริตังพนัน ตุ สักเข กาเมจารูเปคิริสิ คราตเตจันตานิเค วิมาเนธิเประเท จักขา เมตรวนา คาเนเคหา วาทุมิเคเตภุมมาจา ยัลโต เท วาชราธรามิสเมยาคา คาลทาปนาคาติ ทาลตาสันติ เกยังมุนิวรา รวาตนังสาโต เมโสนาล โต ธรรมะส มนกาโลอายา ประทานตาธรรมะส วนกาโลอายาพระ ทัลตา ธรรมะส วนกาโล อายา ประทาน ตา รับเทพเทวาสาธุการ เหลือแต่ลูกมะพร้าวนะ ชอ มารีไว้บุพการีที่เลี้ยงโลกมาเอ่ยชอ กระดังงาแผ่นดินแผ่นฟ้า เทียบไม่มี ยังไงก็บอกพ่อแผนอย่าเพิ่งรีบกลับนะฮะให้กำลังใจลูกขวดก่อน
เจ้ากำลังใจจากพ่อแผนหรือพ่อวาสุเทพ
เออ วายพระพุทธวายพระธรรม เออ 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 เล พระสงฆ์ประเนียนมน้อม นา มัสการ เออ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  เออ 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 เอยชอ มาลามาพลูสุราและทู เทียนชัยเอ่ยช่อ ลำใหญ่ไว้พระรัตนตรัยด้วยใจ ศรัทธา เออ ว่าบรูมาครูมา เออ เออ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  น้ำละสี ขอพระพร ฤทธีบารมีหลวงปู่ชา น้อมไหว้ บูชาพระคุณเพศปรีชา แห่งพระหุลโย ที่น้อมไหว้ กระแสสิลเมื่อพอได้ยินและยกมือ อนุโมทนา เมื่อพ่อคุณแผนปรีชาละการได้ยิน เสียงที่ลูกไหว้ครูก็ขอให้พ่อยกมืออนุโมทนา ให้ลูกเจริญรุ่งเรืองจะทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ จบคำพมรมอนมา เออ เออ อาธิษฐานกราบทานเชิญมาช่วย อำนวยพระพร เอ่ยว่าเอ่ยชอ จำปีงอเทพเทวีเชิญเทพเทวา เอ่ยชอ กระดังงาละไว้มอเทวดา ทุกทุกพระองค์ ว่าสิริสาวัฏฐามิอัคคีพหูปุพังสการวัฒนานังครุโอุปชาจาริยังประสิทธิเม สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโต ว่าสิทธิราโพนิรันตรังสาพโสถี ระมัน ตุเม ขอบุญญาบารมีองค์บรมครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ขอบุญญาบารมีตะบวงเทพยดาเจ้าจงมาประสิทธิ์ประสาทแก่ข้าพระบาททั้งห้าครูพลีจะเอื้อนเอ่ยพจนะวาจาประกาศสิทธิ์ให้มีแต่ความศักดิ์สิทธิ์จะประกอบพิธีตีคลีเสียงทายลูกกระปังหา ให้ลูกศิษย์ลูกหาของพ่ออมรจงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดข้อสรรพสิ่งเสนียดจันไรจงวีนาศสเม ตุ พโยนายมอดมาอายอัญเชิญลูกร้องสรรเสริญแล้วเชิญงานาพระปูเสือมอนพระท้าวสาพันโอราชาขวดไม้ วันทาเป็นประมารมี ขอพระพร นามอนสดา ขอพระพรนะ มอสดาบหมอกองโคราชครับ มาวันนี้ลูกขวดขอพรให้สุขเกษมเปรตปรีให้พรสุขขี ระเบิดน้ำ พญาลิไทยยิ่งใหญ่เป็นหญิงนักสุโขทัยประจักษ์ เขาเหลือชายี่สิบหก นี่น้องเดือนตุลายี่สิบหก นี่น้องเดือนตุลาเพื่อแบ่งพันจะพ่อจะลอยมา หาโลกที่เขาบอกมา บันลือนัก หมอกองประจักษ์ เขาใจดีนะพระท้าวสามพันโบ โคราชองค์ดี พยานลิไทยนี้ เมืองสุโข ไทย ลูกไหววอนนี่ก็อิงนี่ก็อึ้งวอนมาช่วย ลูกไหววอนนี่ก็อิงนี่ก็อึ้งนะก็เอาวอนมาช่วยพอจะมาอำนวย ให้หมอคลีนา ไว้วิ่งวอนอัญเชิญพ่อเทวดา ไว้วิ่งวอนอัญเชิญพ่อเทวดาโปรดเสด็จลงมามา ดังฤทธี
สิบนิ้วของพระเจ้าขอกราบบูชาพระอาทิตย์เทวาขอเชิญพระอาทิตย์โปรดเสด็จลงมารักษามนุษย์ผู้ไข้ได้หกขวบปีเวียนรอบในราศีเมษาพฤษภาเมถุนกรกฎาสิงห์กันตุลพฤศจิกธนูมกรกุมมินลัคนาราศีต้องรักต้องจันทร์ต้องรา หูจร พระเคราะห์ข้างขึ้นพระเคราะห์ข้างแรมพระเคราะห์กลางวันพระเคราะห์กลางคืนพระเคราะห์เดือนพระเคราะห์ปีนาทีมงยามพระเคราะห์ที่นั่งพระเคราะห์ที่นอนพระเคราะห์จูนพระเคราะห์มอนทั้งแรงเหล็กลอทองขนอนน้อยขนอนใหญ่พระเคราะห์ตัวนอกพระเคราะห์ตัวในพระเคราะห์ตัวใดๆจงมีชัยมงคลให้รอดพ้นด้วยทุกขังอนิจจังอนัตตาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาติ
ดังๆหน่อยให้มันมีแรงหน่อย
อิติปิโสภควาสิบนิ้วของข้าพเจ้าขอกราบบูชาพระจันทร์เทวาขอเชิญพระจันทร์โปรดเสด็จลงมารักษามนุษย์ผู้ไข้ได้สิบห้าขวบปีเวียนรอบในราศีเมษาพฤษภาเมถุนกรกฎาสิงห์กันตุลพฤศจิ ธนูมกรกุมมิน ลัคนาราศีต้องรักต้องจันทร์ต้องราหูจรพระเคราะห์ข้างขึ้นพระเคราะห์ข้างแรมพระเคราะห์กลางวันพระเคราะห์กลางคืน พระเคราะห์เดือนพระเคราะห์ปีนาทีมงยามพระเคราะห์ที่นั่งพระเคราะห์ที่นอนพระเคราะห์จุลพระเคราะห์มอนทั้งลาวเล็กลาวทองขนอนน้อยขนอนใหญ่พระเคราะห์ตัวนอกพระเคราะห์ตัวในพระเคราะห์ตัวใดๆจงมีชัยมงคลให้รอดพ้นด้วยทุกขังอนิจจังอนัตตาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาติ ข้าพเจ้าขอกราบ พระอังคารสเทวาขอเชิญพระอังคารโปรดเสด็จลงมารักษามนุษย์ผู้ไข้ได้แปดขวบปีเวียนรอบในราศีเมษาพฤษภาเมถุนกรกฎาสิงห์กันตุลพฤศจิ ธนูมังกรกุมมินลัคนาราศีต้องลักต้องจันทร์ราหูจร พระเคราะห์ข้างขึ้นพระเคราะห์ข้างแรมพระเคราะห์กลางวันพระเคราะห์กลางคืนพระเคราะห์เดือนพระเคราะห์ปีนาทีมงยาม พระเคราะห์ที่นั่งพระเคราะห์ที่นอนพระเคราะห์จุลพระเคราะห์มรทั้งล้าวเหล็กล้อทองขนอนน้อยขมอนใหญ่ พระเคราะห์ตัวนอกพระเคราะห์ตัวในพระเคราะห์ตัวใดๆจงมีชัยมงคลให้รอดพ้นด้วยทุกขังอนิจจังอนัตตาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาติ เคราะห์กลางวันพระเคราะห์กลางคืน พระเคราะห์เดือนพระเคราะห์ปีนาทีมองยามพระเคราะห์ที่นั่งพระเคราะห์ที่นอนพระเคราะห์จุลพระเคราะห์มรทั้งล้าวเล็กล้อทองขนอนน้อยขนอนใหญ่สัพพระเคราะห์ตัวนอกสัพพระเคราะห์ตัวใน พระเคราะห์ตัวใดๆจงมีชัยมงคลให้รอดพ้นด้วยทุกครั้ง อนิจจังอนัตตาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาสิบนิ้วของข้าพเจ้าขอกราบบูชาพระพระรหัสเทวาขอเชิญพระรหัสโปรดเสด็จลงมารักษามนุษย์ผู้ไข้ได้สิบเก้าขวบปีเวรอบในราศีเมษาพฤษภาเมถุนกรกฎาสิงห์กันตุลพฤศจิกธนู มังกรกุมิน ลัคนาราศีต้องรักต้องจันทร์ต้องราหูจรพระเคราะห์ข้างขึ้นพระเคราะห์ข้างแรมพระเคราะห์กลางวันพระเคราะห์กลางคืนพระข้างแรมพระเคราะห์กลางวันพระเคราะห์กลางคืนพระเคราะห์เดือนพระเคราะห์ปีนาทีมงยามพระเคราะห์ที่นั่งพระเคราะห์ที่นอน พระเคราะห์จุลพระเคราะห์มรทั้งล้าวเล็กล้อทองขนอนน้อยขนอนใหญ่พระเคราะห์ตัวนอกพระเคราะห์ตัวใน
ขอให้รวยก่อนนะจ๊ะ ใครไม่สวยก็ขอให้สวยนะจ๊ะ ใครสวยแล้วก็ขอให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ ขอให้ลุกมาเลยนะฮะด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะ รอชื่อเทวาดังบิดามหาบารมี กามยกรพระพันฤทธีดังราศีบานีเชิญพระเจ้า กบุทบกโลกพนมองค์รามา เชิญวันทาโอ้พระเจ้าเป็นบารมี ฮัเช อย่าให้น้อยหน้าไปปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วเราได้ล้นเหลือเลย ฮัทฮัทฮัทเช ลำพึงลำพันพันมาเชิญประชาพร สู่สถาน องค์อมรินทร์ขอเชิญดวงญาณดังสถานมาพิธี โลกจึงร้องอัญชลีเป็นบารมีไหว้บูชาก็จะดังกายี บัดนี้เชิญมา ขอให้ลุกขึ้นมาเลยนะจ๊ะ เรามีน้อยเราก็ทำน้อยนะฮะไม่ต้องอายบุญภาวาสนาแล้วแต่ใครทำใครได้นะครับ เราเชิญเทพดาเสด็จลงมาสดังพิธีกามยอดพรเจ้ากรอาชลี สะดกอดีตลูกจึงอ้อยประดมบูชากราบประนมขอเชิญองค์รามาเชิญเข้ามาลูกว่าถ้าเป็นบารมี แม่ห้าภาคจ้า องค์อมรินทร์อินทราจ้า